อยากจะชวนพี่น้องเปิดพระคัมภีร์ดูในยอห์นบทที่สองนะครับ เราจะมาดูในยอห์นบทที่สองข้อสิบสามถึงข้อยี่สิบสองนะครับแต่ก่อนที่เราจะมาดูในยอห์นบทที่สองครับผมจะขอปูพื้นฐานในเรื่องที่อยู่อาศัยของพระเจ้าก่อนนะครับเพื่อช่วยเราเข้าใจสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในยอห์นบทที่สองมากขึ้นนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูในพระธรรมปฐมกาลนะครับเราจะเห็นว่าพระเจ้าสร้างโลกสร้างมนุษย์ขึ้นมาและทุกสิ่งที่พระเจ้าสร้างมันดีหมดนะครับไม่มีความบาปใดๆไม่มีความผิดปกติใดๆไม่มีความตายนะครับแต่เมื่อมนุษย์กบฏต่อพระเจ้าในสวนเอเดน มีการแตกแยกนะครับมนุษย์ได้ถูกตัดขาดจากพระเจ้าและถูกไล่ออกจากสวนเอเดนซึ่งเป็น เป็นภาพของความอุดมสมบูรณ์ นะครับเมื่อความตายเข้ามาเมื่อความบาปเข้ามา มนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันกับพระเจ้ายังมีความสงบสุขหรือไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันกับพระเจ้าโดยที่ไม่มีอะไรขัดขวาง นะครับในพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบเก้าบอกเราว่าบาปชั่วของพวกท่านได้ทำให้เกิดการแยกระหว่างพวกท่านกับพระเจ้าของท่านในข้อพระคัมภีร์ข้อนี้เราเห็นว่า ความบาปทำให้เราไม่สามารถที่จะ สามัคคีธรรมกับพระเจ้าได้ทำให้เรา ถูกตัดขาดจากพระเจ้าแยกห่างจากพระเจ้า นะครับเหมือนอย่างที่พระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่บอกเราว่า พูดถึงผู้ไม่เชื่อว่าเขาขาดจากชีวิตที่มาจากพระเจ้า สาเหตุคืออะไรครับเขาบอกว่า เนื่องจากความไม่รู้ที่อยู่ในตัวและความแข็งกระด้างในจิตใจ เป็นความผิดบาปของเรานะครับทำให้เราไม่สามารถมีชีวิตกับพระเจ้าตลอดนิรันดร์ได้ มันเป็นไปไม่ได้ครับความบาปคือสิ่งที่ขัดขวางความผิดบาปการกบฏของเรา คืออุปสรรคระหว่างเรากับพระผู้สร้างของเรา แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เราสังเกต ในพระธรรมปฐมกาลเป็นต้นไป คือพระเจ้า อยากจะอยู่กับคนของพระองค์พระเจ้าอยากจะมีกลุ่มคนที่เรียกว่าคนของพระองค์เองประชากรของพระเจ้าเองนะครับ เราเห็นเราเห็นว่าพระเจ้ามาปรากฏกับผู้ชายคนหนึ่งชื่ออับราฮัม ในพระธรรมปฐมกาลบทที่สิบสอง เรียกเขาออกมาจากบ้านเกิดของเขาให้คำสัญญาต่างๆกับเขาและในบทที่สิบเจ็ดนะครับพระเจ้าบอกกับ อับราฮัมว่าจะทำพันธสัญญา ข้อตกลง กับผู้ชายคนนี้และลูกหลานหรือว่าเชื้อสายของเขาซึ่งในพันธสัญญานี้นะครับพระเจ้าบอกว่าเราจะสถาปนาพันธสัญญาของเราไว้ระหว่างเรากับเจ้าและเชื้อสายต่อมาของเจ้าตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้าให้เป็นพันธสัญญานิรันดร์ คือเป็นพระเจ้าแก่เจ้าและแก่เชื้อสายต่อมาของเจ้า คือพระเจ้าบอกว่า ในพันธสัญญานี้ในข้อตกลงนี้ระหว่างเรากับอับราฮัมและลูกหลานของเขาบอกว่าเราจะเป็นพระเจ้าของคุณเราเราเลือกคุณให้มาเป็นคนของเราและเราจะเป็นพระเจ้าของคุณเอง ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความมืดและความบาปพระเจ้าเลือกกลุ่มคนนี้เพื่อให้มาเป็นคนของพระองค์เองนะครับ และต่อมาเมื่อเรามาถึงพระธรรมอพยพนะครับเราเห็นว่าพระเจ้า ไม่ลืมพันธสัญญาพระเจ้าไม่ลืมคำสัญญา ที่ทำไว้กับอับราฮัมนะครับพระเจ้ามาปรากฏกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อโมเสสพระองค์จะใช้เขาในการเป็นผู้นำชาวอิสราเอลเพราะณเวลานี้นะครับ ชาวอิสราเอลเป็นทาสในอียิปต์นะครับเขาเป็นทาสที่อียิปต์ตั้งสี่ร้อยปีและพระเจ้าจะใช้ผู้ชายคนนี้ ก็คือโมเสส ในการนำพวกเขาออกมา ซึ่งพระเจ้ามาบอกกับโมเสสว่า เราจะรับพวกเจ้าเป็นประชากรของเราและเราจะเป็นพระเจ้าของพวกเจ้า นี่ครับพระเจ้ากำลังพูดถึงสิ่งที่เคยบอกกับอับราฮัมว่าเราเราจะเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะรับพวกเจ้าเป็นประชากรของเรานี่ครับเรากำลังเห็นภาพของสายสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์พระเจ้าอยากจะนำ ให้คนเหล่านี้กลับมากลับมาหาพระองค์กลับมาอยู่กับพระองค์นะครับซึ่ง พระเจ้าก็นำชาวอิสราเอลออกมาจากการเป็นทาสในอียิปต์ครับด้วยการพิพากษาชาวอียิปต์และฟาโรห์หรือกษัตริย์ของอียิปต์นะครับแล้วทีนี้ ในบทที่ยี่สิบเก้าอพยพบทที่ยี่สิบเก้านะครับหลังจากที่นำพวกเขาออกมาแล้ว พระองค์ก็บอกว่าเราจะอยู่ท่ามกลางชนชาติอิสราเอลและจะเป็นพระเจ้าของพวกเขานี่พระเจ้าพูดอีกครั้งหนึ่งครับ เขาทั้งหลายจะรู้ว่าเราคือยาเวห์พระเจ้าของพวกเขาผู้ได้นำพวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์นี่สำคัญครับเพื่อเราจะอยู่ท่ามกลางเขาทั้งหลาย เราคือยาเวห์พระเจ้าของพวกเขา พี่น้องในพระคัมภีร์ข้อนี้พระเจ้ากำลังสื่อสารว่าทำไมพระองค์ถึงนำพวกเขาออกมาจากอียิปต์ อะไรคือสาเหตุที่พระองค์นำเขาออกมา เพื่อเราจะอยู่ท่ามกลางพวกเขา ก่อนหน้านี้นะครับเราเห็นว่าพระเจ้าบอกอับราฮัมว่า เราจะเป็นพระเจ้าของเจ้าบอกกับโมเสสว่าเราจะเป็นพระเจ้าของเจ้าพวกเจ้าจะเป็น ประชากรของเราและในข้อนี้บอก วัตถุประสงค์ว่า เพื่อเราจะอยู่กับเจ้านั่นแหละคือเหตุผลว่าเราทำไมเราถึงนำเจ้าออกมาจากอียิปต์พระเจ้าอยากจะอยู่กับพวกเขา นะครับ ถามว่า พระเจ้าจะอยู่ท่ามกลางชาวอิสราเอลยังไง ลองลองคิดดูครับพระเจ้าผู้สร้างจักรวาลอยากจะอยู่ท่ามกลางมนุษย์นะครับ อยากจะอยู่ท่ามกลาง มนุษย์ แต่ถามว่าพระเจ้าจะอยู่ท่ามกลางพวกเขาโดยวิธีไหน อพยพบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ แปด บอกแล้วว่าให้ประชาให้ประชากรอิสราเอลสร้างสถานนมัสการให้เราและเราจะอยู่ท่ามกลางพวกเขา สถานนมัสการนั้นก็คือพระพลานะครับหรือเรียกว่าเต็นท์นัดพบพระเจ้าจะอยู่ท่ามกลางชาวอิสราเอลผ่านทางเต็นท์นัดพบนะครับตลอด สี่สิบ ปีที่ชาวอิสราเอลอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารหลังจากออกมาจากอียิปต์แล้วพระองค์ก็อยู่ท่ามกลางพวกเขาผ่านทางสิ่งที่เรียกว่าเต็นท์นัดพบแล้วก็หลังจากที่ชาวอิสราเอลเข้าไปยึดดินแดนคานาอันและอาศัยอยู่ที่นั่นสักพักนะครับสมัยผู้ชายชื่อซาโลมอนเขาก็สร้างสิ่งที่เรียกว่าพระวิหารขึ้นมาพระวิหารคือสิ่งที่มาแทนที่เต็นท์นัดพบมันเป็นที่อยู่อาศัยของพระเจ้าท่ามกลางชาวอิสราเอลพระวิหารนี้อยู่ที่เมืองเยรูซาเล็มนะครับมันเป็น สถานนมัสการเป็นที่อยู่อาศัยของพระเจ้าเป็นที่ที่มนุษย์สามารถถวายเครื่องบูชาให้กับพระเจ้าได้เป็นเรื่องพิเศษมากเหลือเกินนะครับว่าพระเจ้าได้มาอยู่ท่ามกลางมนุษย์คนบาปนะครับพระเจ้าอยากจะอยู่ท่ามกลางมนุษย์ ถ้าพี่น้องเคยสงสัยว่าทำไมพระคัมภีร์เดิมถึงพูดถึงเรื่องเมืองเยรูซาเล็มบ่อยหรือว่าทำไมถึงให้ความสำคัญกับเมืองเยรูซาเล็ม นี่คือเหตุผลที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับคือพระเจ้าอาศัยอยู่ที่เยรูซาเล็ม คือในในระดับหนึ่งครับพระเจ้าอยู่ ทุกหนแห่งอยู่แล้วพระเจ้าอยู่ทุกที่บนโลกนี้อยู่แล้ว แต่เมื่อเราพูดถึงเต็นท์นัดพบและพระวิหารพระเจ้าอาศัยอยู่ท่ามกลางชาวอิสราเอลเป็นพิเศษนะครับ ไม่เหมือนกับที่อื่นๆนะครับนี่คือที่อาศัยของพระเจ้าเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเมื่อเรามาดูเบื้องหลังของเรื่องที่อยู่อาศัยของพระเจ้าแบบย่อๆแล้วอยากให้เรามาดูในยอห์นบทที่สองด้วยกันนะครับเราจะมาอ่านเกี่ยวกับเรื่องพระวิหารของพระเจ้านะครับ ในยอห์นบทที่สองผมจะอ่านตั้งแต่ข้อสิบสามถึงข้อยี่สิบสองนะครับพระคัมภีร์บอกเราว่า เทศกาลปัสกาของพวกยิวใกล้เข้ามาแล้วพระเยซูเสด็จขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ทอดพระเนตรเห็นคนขายวัวขายแกะขายนกพิราบและคนรับแลกเงินนั่งอยู่ตามบริเวณพระวิหารพระองค์ทรงเอาเชือกทำเป็นแส้ไล่คนเหล่านั้นพร้อมกับแกะและวัวออกไปจากบริเวณพระวิหารและพระองค์ทรงเทเงินและทรงคว่ำโต๊ะของบรรดาคนรับแลกเงินและพระองค์ตรัสกับพวก คนขายนกพิราบว่าเอาของพวกนี้ออกไปอย่าทำให้พระนิเวศของพระบิดาเรากลายเป็นตลาด พวกสาวกของพระองค์ก็ระลึกขึ้นได้ถึงคำที่เขียนไว้ว่าความร้อนใจในเรื่องพระนิเวศของพระองค์จะท่วมท้นข้าพระองค์ พวกยิวจึงทูลพระองค์ว่า ท่านจะแสดงหมายสำคัญอะไรให้เราเห็นว่าท่านมีสิทธิ์ทำการเช่นนี้ได้พระเยซูจึงตรัสตอบพวกเขาว่าถ้าทำลายวิหารนี้เราจะสร้างขึ้นภายในสามวันพวกยิวจึงทูลว่าวิหารนี้เขาได้ใช้เวลาก่อสร้างถึงสี่สิบหกปีแล้วและท่านจะสร้างขึ้นใหม่ภายในสามวันหรือ แต่วิหารที่พระองค์ตรัสถึงนั้นคือพระกายของพระองค์ เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาแล้วพวกสาวกของพระองค์ก็ระลึกได้ว่าพระองค์ตรัสอย่างนี้และพวกเขาก็เชื่อพระคัมภีร์และพระดำรัสที่พระเยซูตรัสนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปในเนื้อหาของสิ่งที่เราอ่านเมื่อกี้นะครับ คือพระเยซูมาที่เยรูซาเล็มซึ่งนั่นเป็น ที่พระวิหารอยู่นะครับและพระเยซูเห็นว่าในบริเวณพระวิหารก็มีคนขายสัตว์ต่างๆนะครับซึ่ง สถานนมัสการของพระเจ้าที่อยู่อาศัยของพระเจ้ากลายมาเป็นตลาดนะครับ ที่ศักดิ์สิทธิ์กลายมาเป็นที่ไม่ศักดิ์สิทธิ์ และพระเยซูไม่พอใจกับเรื่องนี้ครับ พระเยซู ร้อนรนหรือมีความกระตือรือร้นในเรื่อง พระเกียรติของพระเจ้าพระบิดาพระเยซูไม่ชอบที่คนไม่เคารพพระบิดานะครับเหมือนอย่างที่พระเยซูอธิษฐานในมัทธิวบทที่หกว่าขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่ เคารพสักการะณเวลานี้นะครับคนไม่ไม่เห็นคุณค่าของพระเจ้าพระบิดาและพระเยซูตอบสนองด้วยการไล่ คนเหล่านั้นออกไปไล่สัตว์เหล่านั้นออกไป นะครับ ไม่มีใครยำเกรงพระบิดาเท่ากับพระเยซูคริสต์ไม่มีใครสนใจในเรื่องพระเกียรติของพระบิดาเท่ากับพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นพระองค์เลย ไล่พวกเขาออกไป ไม่ให้เขามาทำแบบนี้ในสถานนมัสการในในบ้านของพระบิดาในข้อที่สิบแปดนะครับมีคนถามประมาณว่า ท่านเป็นใครทำทำไมถึงคิดว่าจะสามารถมาทำแบบนี้ได้ไล่คนเหล่านี้ออกจาก บริเวณพระวิหาร และพระเยซูก็ตอบเขาในข้อสิบเก้าว่าถ้าทำลายวิหารนี้เราจะสร้างขึ้นภายในสามวันนี่หมายความว่ายังไงครับที่พระเยซูบอกว่าถ้าทำลายวิหารนี้แล้วเราจะสร้างขึ้นภายในสามวันคนที่ได้ยินพระเยซูพูดแบบนี้คิดว่าหมายถึงพระวิหารที่เป็นตัวอาคารนะครับที่อยู่ต่อหน้าพวกเขา แต่ยอห์นก็อธิบายให้เราเข้าใจว่าพระเยซูไม่ได้พูดถึงพระวิหารตรงนั้น พระเยซูหมายความว่ายังไงครับดูในข้อที่ยี่สิบเอ็ดครับ แต่วิหารที่พระองค์ตรัสถึงนั้นคือ พระกาย ของพระองค์พระเยซูกำลังสื่อสารถึงเรื่องที่ลึกซึ้งมากนะครับพระวิหารตัวจริงไม่ใช่ ตัวอาคารที่อยู่ต่อหน้าเรา พระเยซูกำลังบอกว่าพระวิหารตัวจริงอยู่ที่นี่ พระวิหารตัวจริงมาถึงแล้วพระวิหารตัวจริงก็คือ เราเอง อยากชวนพี่น้องพลิกไปดูในยอห์นบทที่หนึ่งนะครับ อันนี้น่าน่าสนใจมากเลยครับ ในยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่ สิบสี่ พระคัมภีร์บอกว่าพระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเรา พระวาทะในข้อนี้หมายถึงพระบุตรนะครับในตรีเอกานุภาพมีพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวาทะก็คือพระบุตรนะครับพระบุตรได้เกิดมาเป็นมนุษย์ซึ่งพระบุตรนั้นคือพระเจ้าเองนะครับพระเจ้า ได้เกิดมาเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเราภาษาคุ้นๆไหมครับ ในพระธรรมอพยพพระเจ้าบอกว่าจะอยู่ท่ามกลางชาวอิสราเอลผ่านทางเต็นท์นัดพบ และเมื่อมาถึงช่วงเวลาของโซโลมอน พระวิหารมาแทนที่เต็นท์นัดพบและณเวลานี้นะครับในพระคัมภีร์ใหม่ พระบุตรได้เกิดมาเป็นมนุษย์และอยู่ท่ามกลางเราพระเจ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์และอยู่ท่ามกลางพวกเรา พระเยซูเป็นพระวิหารตัวใหม่ นะครับพระเยซู เป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เกิดมาเพื่ออยู่ท่ามกลาง คนบาปเราแล้วถ้าเรากลับมาดูในยอห์นบทที่สองนะครับข้อที่ยี่สิบเอ็ดบอกเราว่าวิหารที่พระองค์ตรัสถึงนั้นคือพระกายของพระองค์ ถ้างั้นแล้ว การที่วิหารจะถูกทำลายหมายถึงความตายของพระเยซูครับ ถ้าทำลายวิหารนี้ถ้า พวกท่านฆ่าเรา เราจะสร้างมันขึ้นมาภายในสามวันพระเยซูจะเป็นขึ้นมาจากตายพระเจ้าจะทำให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากตายและพระเยซูเอง ก็จะมีส่วนร่วมในการทำให้ตัวพระองค์เองเป็นขึ้นมาจากตาย นะครับ พี่น้องเราต้องเข้าใจกันนะครับว่าถ้าพระเจ้ากับมนุษย์คนบาปจะอยู่ด้วยกันได้ พระเยซูจะต้องถูกทำลายก่อนพระเยซูจะต้องตายก่อนนะครับ ไม่งั้นมนุษย์เราจะไม่สามารถอยู่กับพระเจ้าได้ คำสัญญาของพระเจ้าถึงว่าอับราฮัมและลูกหลานของเขา จะเป็นประชากรของพระเจ้าจะพระเจ้าจะเป็นพระเจ้าของเขาสิ่งนี้จะสำเร็จสมบูรณ์ผ่านทางพระเยซูคริสต์เท่านั้น พระวิหารหรือตัวพระเยซูเองจะต้องถูกทำลายก่อน นะครับ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามบอกเราว่า เป็นพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าหรือของพระยาเวห์ที่จะบดขยี้และทำให้เขา ทุกข์ทรมาน พระเยซูจะต้องถูกพระบิดา ลงโทษก่อนนะครับ เมื่อนั้นเรากับพระเจ้าจะได้คืนดีกันแต่เราอย่าเข้าใจผิดนะครับพระเยซูผู้เป็นพระวิหารตัวจริงจะไม่ถูกทำลายบนไม้กางเขนเพราะพระองค์ได้ทำบาปทำผิดอะไร พระเยซู ผู้เป็นพระวิหารตัวจริงจะถูกทำลายเพราะ เรากบฏต่อพระเจ้านะครับพระเยซูจะทำเช่นนี้เพราะบาปของเรานะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ พระเยซูบอกว่า ถ้าทำลายวิหารนี้ เราจะสร้างขึ้นภายในสามวัน คือการที่พระเยซูจะตายไม่ใช่จุดจบนะครับหลังจากสามวันพระเยซูจะเป็นขึ้นมาใหม่นะครับพระเยซูจะกลับมาพระวิหารนี้จะถูกสร้างขึ้นใหม่ นะครับแล้วหลังจากพระเยซูเป็นขึ้นมาจากตายและกลับไปอยู่บนสวรรค์แล้ว ผู้เชื่อในพระเยซูต้องไปรออยู่ที่เยรูซาเล็มครับเพราะอะไร พระเยซูและพระบิดาจะส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมานะครับนั่นคือสิ่งที่เราเห็นเกิดขึ้นในพระธรรมกิจการในวันเพนเทคอสต์นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาอยู่ในผู้เชื่อในพระเยซูทุกคนเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเลยครับที่พระคัมภีร์บอกเราในสองโครินธ์ว่า เราเป็นวิหารของพระเจ้าผู้ทรงพระชน เพราะเราเชื่อวางใจในพระเยซูผู้เป็นพระวิหารตัวจริงนะครับ เราที่มีความเชื่อในพระองค์นั้นจะได้กลายมาเป็นพระวิหาร ของพระเจ้าเหมือนกันเราจะได้มีพระเจ้าพระวิญญาณมาอยู่ในพวกเรานะครับคริสตจักรของพระเยซูคือที่อาศัย ของพระวิญญาณพระเจ้าผู้เชื่อในพระเยซูทุกคนมีพระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่ในตัวเราณเวลานี้นะครับภานิเวศของพระเจ้าหรือบ้านของพระเจ้าสถานนมัสการของพระเจ้าไม่ใช่ตัวอาคารนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ กรุงเยรูซาเล็ม แต่จริงๆเราเองนะครับเป็นบ้านของพระเจ้าเป็นภานิเวศของพระเจ้าเราเป็นพระวิหารของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องเต็นท์นัดพบในถิ่นทุรกันดาร และพระวิหารในเมืองเยรูซาเล็มได้สำเร็จในพระเยซูคริสต์ พระเยซูผู้เป็นพระวิหารตัวจริงต้องถูกทำลายก่อน หลังจากนั้นถูกสร้างขึ้นมาใหม่กลับไปอยู่บนสวรรค์แล้วส่งพระวิญญาณลงมาเพื่อเรา ที่เป็นผู้เชื่อในพระเยซูจะได้กลายมาเป็นพระวิหารของพระเจ้าเหมือนกัน สองโครินธ์บทที่หกบอกเราว่าเราเป็นวิหารของพระเจ้าผู้ทรงพระชนดังที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าเราจะอยู่ในเขาทั้งหลายและจะดำเนินในหมู่พวกเขาเราจะเป็นพระเจ้าของพวกเขาและเขาจะเป็นประชากรของเราฉะนั้นพวกเจ้าจงออกจากท่ามกลางพวกเขาและจงแยกตัวออกจากเขาทั้งหลายองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสอย่าแตะต้องสิ่งที่ไม่สะอาดแล้วเราจึงจะรับพวกเจ้าไว้เราจะเป็นดังบิดาของพวกเจ้าพวกเจ้าจะเป็นบุตรชายบุตรหญิงของเราพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพทั้งสิ้นได้ตรัสดังนั้น แล้วต่อมาในสองโครินธ์บทที่เจ็ดข้อหนึ่งบอกว่าท่านที่รักทั้งหลายในเมื่อเรามีพระสัญญาเช่นนี้ขอให้เราชำระตัวเองให้ปราศจากมลทินทุกอย่างของเนื้อหนังและวิญญาณจงมีความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ด้วยความเกรงกลัวพระเจ้าเพราะฉะนั้นประเด็นคือว่าในเมื่อเรามีคำสัญญาเช่นนี้ในเมื่อพระเจ้าจะเป็น พระบิดาของเราและเราจะเป็นลูกสาวกับลูกชายของพระองค์แล้ว เราควรจะดำเนินชีวิตในทางที่ บริสุทธิ์ ถ้า เรานะครับลองลองคิดดูครับพระเยซูขับไล่คนเหล่านั้นออกจากบริเวณพระวิหารบอกว่าเอาของพวกนี้ออกไปแล้วลองคิดดูครับ ร่างกายของเราตัวคริสเตียนเราเองกลายมาเป็นสถานที่ของพระเจ้ากลายมาเป็นบ้านของพระเจ้ากลายมาเป็นที่อยู่อาศัยของพระเจ้าถ้างั้นแล้ว คิดว่าเราควรจะดำเนินชีวิตยังไงครับเราเห็นว่าพระเยซูยำเกรงพระบิดาอยากให้ทุกคนเคารพพระองค์ พระเยซูกระตือรือร้นในการให้เกียรติพระองค์ แล้วในเมื่อเราผู้เชื่อเราได้กลายมาเป็นที่อยู่อาศัยของพระเจ้าคิดว่าเราควรจะดำเนินชีวิตยังไงครับ พระเจ้าอยู่ที่นี่ครับพระเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลา คิดว่าเราควรจะดำเนินชีวิตยังไงครับเปาโลบอกว่าอะไรที่เป็น มลทินอะไรที่ไม่บริสุทธิ์จงละทิ้งไป และให้เราทำในสิ่งที่พระเจ้าพอใจให้เราทำในสิ่งที่ถวายเกียรติพระองค์ในบริบทนี้นะครับเปาโลกำลังพูดถึงเรื่องรูปเคารพอย่าไปยุ่งกับ รูปเคารพเพราะเราเป็นวิหารของพระเจ้าแต่นอกจากนั้นนะครับพี่น้องลองคิดดูนะครับว่ามันเหมาะสมไหมครับที่เราจะนำสิ่งที่เป็นมลทิน ที่เราจะนำความบาปเข้ามา ในที่อาศัยของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นในความคิดของเราในความรู้สึกในทัศนคติของเราการกระทำของเรา ไม่ว่าจะเป็นความเย่อหยิ่ง ความคิดชั่วร้ายความโกรธความคดโกง ดูหนังโป๊รูปโป๊ ไม่พูดความจริง ใส่ร้ายคนอื่นนินทาคนอื่น ความรู้สึกหงุดหงิดกับลูกๆของเราความกระวนกระวายในเรื่องชีวิตไม่ครับให้เราทำอย่างที่พระเยซูบอกเอาของพวกนี้ออกไป ให้มีแต่ของบริสุทธิ์ให้มีแต่ ความชอบธรรมสิ่งที่จะให้เกียรติพระเจ้าของเราความรัก ความเมตตาความอดทนความเชื่อ ความ ผลของพระวิญญาณความรักต่อภรรยาต่อสามีต่อลูกๆของเราอดทนกับพี่น้องในคริสตจักร และข่าวดีคือว่าพระวิญญาณที่อยู่ในเราก็จะช่วยเราในการดำเนินชีวิตแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำกันตลอดชีวิตนะครับ กระตือรือร้นในเรื่อง พระนามของพระเจ้าในเรื่องการที่เราจะรักษาความสะอาดฝ่ายวิญญาณในพระวิหารของพระเจ้านะครับด้วยการดำเนินชีวิตในทางที่ชอบธรรม ในทางที่บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็วันหนึ่งนะครับผู้เชื่อเราจะได้อยู่กับพระเจ้าบนโลกใหม่ด้วย ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดนะครับบอกเราว่าจะมีฟ้าสวรรค์ใหม่กับแผ่นดินโลกใหม่ นะครับยอห์นผู้เขียนพระธรรมวิวรณ์บอกในข้อที่สามว่า ข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังจากพระที่นั่งว่านี่แน่ที่ประทับของพระเจ้าอยู่กับมนุษย์แล้ว และพระองค์จะประทับกับเขาทั้งหลายพวกเขาจะเป็นชนชาติของพระองค์พระเจ้าเองจะสถิตกับเขา และจะทรงเป็นพระเจ้าของเขาพี่น้องนี่คือภาษาที่พระเจ้าพูดในพระธรรมปฐมกาลกับพระธรรมอพยพ พระเจ้าบอกว่าจะอยู่กับคนของพระองค์แต่ณเวลานั้นนะครับต้องผ่านกระบวนการของเต็นท์นัดพบของพระวิหารและณเวลานี้ขอบคุณพระเจ้าที่พระวิญญาณอยู่ในเราแต่เรายังอยู่ในร่างกายที่ต้องเสื่อมสลายนะครับวันหนึ่งเราจะต้องตายร่างกายนี้จะต้องตายไป แต่ว่าวันหนึ่งนะครับเมื่อเมื่อพระเจ้าสร้างทุกสิ่งขึ้นมาใหม่ พระคัมภีร์บอกข่าวดีกับเราว่า โลกนี้นะครับจะกลายมาเป็นที่ประทับของพระเจ้าเราเห็นว่าเยรูซาเล็มใหม่จะลงมาจากสวรรค์ และณเวลานั้นพระเจ้ากับมนุษย์จะอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่มีอะไรขัดขวางเลยครับจะไม่มีการแตกแยกระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์อีกต่อไป จะไม่มีความผิดบาปจะไม่มีความตายอีกต่อไป แต่เรากับพระเจ้าจะได้อยู่ด้วยกันเหมือนอย่างที่พระเจ้าได้สัญญาไว้ให้กับอับราฮัมและโมเสสในตอนแรก คำสัญญาข้อเหล่านี้สำเร็จสมบูรณ์บนโลกใหม่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ท้ายบทที่ยี่สิบเอ็ดนะครับบอกเราว่าข้าพเจ้าไม่เห็นมีพระวิหารในนครนั้นก็คือในนครเยรูซาเล็มใหม่ครับ เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าทรงฤทธานุภาพสูงสุดและพระเมษโปดกหรือว่าลูกแกะ เป็นพระวิหารในนครนั้นณเวลานั้นนะครับเราจะไม่เห็นพระเจ้าอยู่ในเต็นท์นัดพบเราจะไม่เห็นพระเจ้าอยู่ในพระวิหารที่เป็นตัวอาคารนะครับแต่พระคัมภีร์บอกเราตรงกันข้ามว่าพระองค์เองก็จะเป็น พระวิหารนั้น เราจะได้อยู่กับพระเจ้าตลอดนิรันดร์ครับการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าจะครอบคลุมทุกที่บนโลกใหม่ เราจะได้อยู่กับพระเจ้านะครับเราเห็นว่านี่คือแผนการของพระเจ้าตั้งแต่พระธรรม จริงๆตั้งแต่ก่อนพระธรรมปฐมกาลมานะครับเราเห็นว่าพระเจ้าได้เลือกเราเอเฟซัสบทที่หนึ่งนะครับพระเจ้าเลือกเราในพระเยซูคริสต์ก่อนสร้างโลกอีกนะครับ เราจะได้อยู่กับพระเจ้าและพระเจ้าจะอยู่กับเรา ตลอดไปถ้าคุณไม่ใช่ผู้เชื่อในพระเยซูนะครับก็อยากจะขอร้องให้คุณมาเชื่อวางใจในพระเยซูครับอย่างที่ผมได้อธิบายมาแล้วนะครับว่ามนุษย์ทุกคน ได้ถูกตัดขาดจากพระเจ้าเราได้กบฏต่อพระเจ้าเราไม่ได้เชื่อในพระเจ้าเราเราไม่ได้ขอบคุณพระองค์นะครับ เพราะฉะนั้นณเวลานี้นะครับพระคัมภีร์บอกเราว่าถ้าเราไม่ได้เป็นผู้เชื่อเรากับพระเจ้าเป็นศัตรูกัน แล้วก็วันหนึ่งพระองค์จะเสด็จกลับมาพิพากษาโลกนี้นะครับแต่ว่าคุณยังมีโอกาสที่จะเชื่อพระเยซูตายเพื่อรับโทษแทนทุกคนที่จะเชื่อวางใจในพระองค์นะครับ ถ้าเรายอมหันกลับจากบาปของเราและเชื่อวางใจในพระเยซูผู้ที่ตายและเป็นขึ้นมาจากตายเพราะบาปของเรานั้นเราจะได้คืนดีกับพระเจ้าครับเราจะได้กลายมาเป็นที่อยู่อาศัยของพระเจ้าพระวิญญาณของพระเจ้าจะมาอยู่ในเราและเราจะได้อยู่กับพระเจ้าตลอดนิรันดร์นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะหนุนใจให้ทุกคนที่กำลังดูวิดีโอนี้รีบทำนะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเราขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระองค์ ขอบคุณสำหรับพระเยซูผู้เป็นพระวิหารตัวจริง ที่ได้ลงมาจากสวรรค์และถูกทำลายเพราะบาปของเรา ขอบคุณที่ณเวลานี้เราได้กลายมาเป็น ที่อยู่อาศัยของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอให้เราทุกคนดำเนินชีวิตในทางที่บริสุทธิ์ ที่ชอบธรรมและอะไรที่เป็นมลทิน ให้เราเอาของพวกนั้นออกไป บาปพวกนั้นออกไป ขอให้เราดำเนินชีวิตในความยำเกรงพระองค์ให้เกียรติพระองค์ในทุกสิ่งที่เราที่เราทำกัน และเราขอบคุณพระองค์ที่วันหนึ่งเราจะได้อยู่บนโลกใหม่กับพระองค์ไม่มีอะไรขัดขวาง ขอให้ คำความจริงนี้หนุนใจพี่น้องทุกคน ขอให้ความจริงนี้ทำให้เราทุกคน มีความหวังในชีวิตนี้แม้เราจะต้องเจอกับความยากลำบากต่างๆแต่เราขอบคุณที่ณเวลานี้พระองค์อยู่ด้วยกับเราไม่มีวันที่พระองค์จะทอดทิ้งพวกเราไป และพระวิญญาณจะช่วยเราในการดำเนินชีวิตคริสเตียน จนถึงที่สุด เราขอบคุณพระองค์เราสรรเสริญพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน